สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกับน้องกิ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องกิ่งมีรถเก๋งสวยๆมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ ใครมองหา Vios ตัวท็อปนะคะ ต้องยกให้คันนี้เลยนะ Vios 1.5 ตัว High ค่ะ ปี 2019 จดปี 2020 และที่สำคัญนะคะ คันนี้รถมือเดียวด้วยนะ อะไหล่ชิ้นส่วนทุกอย่างนะคะ เดิมแท้โรงงาน ถ้าใครอยากทราบรายละเอียดตัวรถของคันนี้นะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไว้เลยนะคะ กด Subscribe ไว้เลย มีรถเข้าใหม่สวยๆ น้องกิ่งนำมารีวิวให้ชมอย่างแน่นอนค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ ขอแนะนำคันนี้เลยนะคะ Toyota Vios 1.5 High ปี 19จด20 คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะคะ ราคาตั้งขายเพียงแค่ 389,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเพียง 6,000 นิดๆ เท่านั้นเองนะคะ อันนี้เป็นเรทฟรีดาวน์นะ ผ่อนได้สูงสุดถึง 84 งวดเลย ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ จะบอกว่าสีนี้นะดูแลง่ายมากๆ ตัว High มีอะไรมาให้บ้างนี่ เริ่มกันที่โฉมด้านหน้าเลยนะคะ ตัวโฉมด้านหน้า ไฟหน้าเขาจะเป็นไฟหลอดลูกแก้วนะคะ มีไฟ Daytime Running Light นะนี่ ไฟสปอตไลท์พร้อมไฟตัดหมอกนะคะ สวยๆเลย Vios รถใช้งานทนมากๆนะคะ และใช้งานดีด้วย อัตราประหยัดน้ำมันนะคะจะบอกได้เลยนะว่าในเรื่องของการใช้งานและการประหยัดนี่ต้องยกให้รุ่นนี้เลยนะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะมาดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้างนะคะล้อแม็กลายพิเศษ two-tone แบบนี้นะคะแม็กขอบ 15 ยางปี 2023 ชิ้นส่วนตัวซุ้มล้อนะคะ โช้คไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึม ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยชนเลยเหลี่ยมสันทุกอย่างชัดเจนสวยงามนะใครสนใจนะคะ ติดต่อหากิ่งเลยเบอร์ 0820726152 นะ รถสวยมากๆ คันนี้ คิ้วกันสาดติดมาให้ครบนะคะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้พร้อมเลย นี่นะคะ เป็นปุ่มกดปลดล็อกนะคะ ก็ถือว่าได้มาแบบครบๆเลย คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะทุกคน มาดูต่อภายในกันเลยนะคะ ตัวเบาะสี two-tone นะคะ ได้สีแดง สวยมากนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดใด ๆ เลยนะ แผ่นผ้ายางสีแดงแบบนี้ ตัว High จะเป็นตัวท็อปนะคะ ระบบ Engine Start นะ กุญแจมีมาให้ 2 ดอกนี่วางอยู่หน้ารถแบบนี้เลย พวงมาลัยระบบ multifunction นะคะ มีจอมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ จอแท้โรงงานจากโตโยต้านะ ระบบแอร์เป็นแบบออโต้ ด้านบนยังไม่ได้แกะพลาสติกใช้งานเลยนะคะ อะไหล่ชิ้นส่วนทุกอย่างนะ แผงประตูไม่มีรอยแกะรอยถอด ใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อหาน้องกิ่งเลยนะ เบอร์ 0820726152 รับประกันเลยว่าได้รถสวยถูกใจแน่นอน คันนี้รถมือเดียวนะคะ ย้ำเลยว่าเป็นรถมือเดียว Vios ภายในถือว่ากว้างอยู่นะคะสำหรับคนที่อยากจะใช้งานเอาไปใช้ในครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกัน นี่ภายในสวยๆหรูๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะหนังนะ เดินด้ายแดงนะคะ ตัวแผ่นผ้ายางรองด้านในก็เป็นสีแดงนะคะ ดูสดใสมากๆคันนี้ แทบไม่ผ่านการใช้งานหนักเลยนะ ครบจบในคันเดียวเลยนะคะสำหรับ Toyota Vios 1.5 ตัว High นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 นะ นี่มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนี่เลยนะคะ ติดตั้งจากโรงงานนะ ย้ำว่าติดตั้งจากโรงงาน ท้ายเดิมท้ายสวยนะ ตัวไฟท้ายไม่มีแตกร้าวนะคะ มีระบบเซ็นเซอร์มาพร้อมใช้งานเลย รถจะมีการปรับสภาพให้อีกรอบนึงนะคะ ก็ใครสนใจรีบติดต่อมาจับมาจองออนไลน์กันได้ ของเราจะจองผ่านระบบบริษัทนะคะ โอนเข้าบัญชีบริษัทได้เลยนะคะ ไม่ได้โอนเข้าของกิ่งนะ สถานที่ของเรานะคะ ใครอยากเข้ามาดูรถจริงสามารถเข้ามาได้เลยนะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพค่ะ เดินทางง่ายเดินทางสะดวกมากๆนะ รถสวยน่าใช้งานนะคะ 1.5 ตัว High นะคะ 1.5 ตัว High เป็นรุ่นท็อปสุดเลย เครื่องขนาด 1,500 นะคะ ใครอยากทราบรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมยังไงนะคะ ติดต่อหาน้องกิ่งเลย เบอร์ 0820726152 หรือจะโทรมาก็ได้นะคะ วันนี้เวลามีน้อยนะคะ น้องกิ่งต้องขออนุญาตนะคะ ยังไม่ได้ถ่ายให้ดูรอบคันเนาะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์ 0820726152 นะ น้องกิ่งดูแลเคสให้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ ในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเนาะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ เตรียมเอกสารไว้ที่บ้านได้เลย ขอย้ำอีกทีนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Vios 1.5 High ปี 19.20 เลขไมล์ 120,000 กิโลนะคะ รถมือเดียวเท่านั้นนะคะ กุญแจสำรองมีให้ครบนะ อยากได้รุ่นท็อปๆอยากได้รถใช้งานทนๆนะคะ แนะนำเลย Vios คันนี้ ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญา ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ มีบริการส่งรถสไลด์ให้ ใครสนใจรีบติดต่อมาหาน้องกิ่งนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ